สวัสดีค่ะทุกคนมาดูคลิป รีวิวเหรียญที่รับซื้อเข้ามานะคะ มาดูเหรียญอะไรมาถึงปุ๊บเปิดปั๊บบอกราคาเลยเนาะทุกคนเนาะจะได้ไม่ต้องเสียเวลา เหรียญที่ป้านาถรับซื้อเข้ามานะคะ ก็ตามประมาณนี้ที่เห็นนะคะ เหรียญทุกเหรียญที่ป้านาถรับซื้อค่ะ ทุกเหรียญค่ะ ทุกเหรียญที่ป้านาถรับซื้อป้านาถจะแจ้งราคาทั้งหมดเลยนะคะ รับซื้อเหรียญอะไรราคาเท่าไหร่ป้านาถจะแจ้งหมดเลย แจ้งราคาชัดเจนค่ะทุกคนป้านาถจะไม่มี อึกอักไม่มีว่ากดไลค์กดแชร์ไม่มีนะคะ บอกราคาชัดเจนค่ะ รับไม่รับ <laughs> อันนี้อะไรเนี่ยโอ้41 41ยับเยินโอเคไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ นะคะ อะไรที่ราคาเท่าไหร่ป้านาถจะบอกหมด ค่ะ จะไม่มี อ๋อคุณเฉียงตกใจนึกว่าสยามมิน เหรียญหนึ่งเหรียญ5 บาทเหรียญ5 บาทครุฑเฉียง5 บาทนี้เขาจะมีครุฑ ตรงครุฑเฉียงครุฑเก้าเหลี่ยมเนาะอันนี้เขาก็จะเป็นครุฑเฉียงครุฑเฉียงนะคะ ทุกคนป้านาจะต้องปรับราคาลดลงค่ะ เพราะว่าราคาตอนนี้เริ่ม โอ้โหนะคะป้านาก็หวังว่าเขาจะดีขึ้นจะสูงขึ้นแต่ไม่เลยนะคะ ราคา ของสะสมป้านา เศร้าจังเลยเศร้าใจมาก เหรียญครุฑเฉียงปี 2520 และ 2522ป้านาขอแจ้งนะคะ ว่าป้านาจะขอปรับลดราคาเป็นเหลือ 10 บาท ถ้าท่านไปขายร้านอื่นได้ขายเลยนะคะ ขายร้านอื่นเลยค่ะ ของป้านารับได้แค่ 10 บาทจริง ๆ นะคะ เพราะว่าป้านา ลูกค้าเขาสั่งมาได้ราคาไม่สูงนะคะเขารับต่อจากป้านานะคะเขารับได้ราคาไม่สูง เพราะฉะนั้นต้องป้านาจึงต้องมาปรับลด ราคา จริงทั้งที่ใจจริงนะคะป้านาไม่อยากลดเลย ไม่อยากลดราคาเลยป้านาพยายาม ขายในราคาที่สูงสูง สูง สูงกว่าคนอื่นแหละ เพราะหลายคนก็บอกว่าป้านาถขายแพงใช่เพราะป้านาถเจตนาอย่างไงเจตนาป้านาถไม่ได้ว่าอยากขายแพงเพื่อที่จะได้กำไรเยอะๆนะคะ ไม่ใช่ ป้านาถต้องการที่จะให้เหรียญเขามีคุณค่าราคาสูงขึ้นไม่ให้กดลงค่ะ ป้านาถก็จะพยายามมาทำให้ดูดีเอาเหรียญสวยๆปรับ มาปรับเหรียญมาฟื้นฟูให้ดูดีให้สวยงาม แล้วก็ขายในราคาสูงขึ้นค่ะป้านาถไม่อยากด้อยค่าของเหรียญค่ะป้านาถอยากเพิ่มมูลค่าให้สูงขึ้นค่ะ แต่ณชั่วโมงนี้ไปไม่ไหวจริง ๆ ค่ะ ร้านอื่นๆเขาซื้อราคาที่ต่ำกว่าป้านาถเพราะฉะนั้นป้านาถก็อยู่ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องขออภัยค่ะป้านาถจึงต้องมาแจ้งปรับลดนะคะ ราคา เหรียญ 5 บาทครุฑ เฉียงรับซื้อ 10 บาทค่ะ เหรียญอื่นๆนะคะเหมือนเดิมค่ะครุฑบาท17รับซื้อ20 บาท ครุฑเฉียง10 บาทครุฑตรง20 บาทครุฑเก้าเหลี่ยมแท้30 บาทไม่แท้10 บาทครุฑ10 บาท2สี80 บาทเหมือนเดิมค่ะนะคะทั้งที่ครุฑ10 บาท2สีจำนวนผลิตเยอะนะแต่เขาได้รับความนิยมเขากระแสเขาไม่ตกแต่ครุฑ เฉียงเขาไม่ได้รับความนิยมค่ะเขาไม่ติดกระแสนะคะราคาก็จึง เนี่ยค่ะลดไปตามกระแสนิยมจริงๆค่ะทุกคน ป้านาถจริงๆขัดใจมากเลยนะที่มาลดราคาป้านาถไม่อยากลด ค่ะ มาดูเหรียญอื่นต่อเนาะไม่อยากพูดถึงพูดแล้วเศร้า ต่อมาก็มาดูครุฑต่อแล้วกัน อันนี้เป็นครุฑบาท17เหรียญครุฑบาทพ.ศ. 2517หรือที่เราเรียกกันว่าครุฑ17ค่ะ ครุฑบาท17โอ้แตกลายงาสวยจัง แต่เพิ่งเริ่มแตกนิดเดียว ค่ะ เริ่มแตกน้อยๆ ไม่เป็นไรปนไปเผื่อ เขาจะชอบเหมือนเรา เหรียญครุฑ1 บาทค่ะครุฑบาท17ครุฑพ.ศ. 2517ป้านาถรับซื้อเหรียญละ20 บาทนะคะทุกคน20 บาทค่ะเป็นเหรียญที่มีพุทธคุณเต็มเปี่ยมนะคะเหรียญ10เหรียญ1 บาทครุฑ เหรียญบาทครุฑ17พุทธคุณเต็มเปี่ยมดินน้ำลมไฟครบอยู่ในเหรียญเดียวกันค่ะ ราคารับซื้อเหรียญละ20 บาท ครุฑเหยียดขาตรงกลางปีก กลมพศ ทุกอย่างค่ะบวกกันนะคะ ด้วยความบังเอิญหรือความตั้งใจของผู้ผลิตนะไม่รู้นะคะแต่ออกมาแล้วเขามาตีความหมายออกมาว่าเป็นเหรียญที่มีพุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยไม่ต้องปลุกเสกแต่ประการใดด้วยเลข ศาสตร์จากดวงดาวและโหราศาสตร์นะคะบวกกันค่ะ ถูกต้องตาม ประเพณีนิยมถูกต้องตามหลักเกณฑ์ถูกต้องตามหลักเกณฑ์ทุกประการค่ะ เชื่อว่ามีพุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยที่ไม่ต้องปลุกเสกแต่ประการใดค่ะครุฑบาท17นะคะ ธาตุครบดินน้ำลมไฟ เหรียญกลมเป็นสัญลักษณ์ของธาตุลม กลมนะคะธาตุลม นำมีน้ำมาหลอมเหลวผสมกับโลหะเป็น ธาตุน้ำแฝงอยู่ค่ะ ธาตุดิน2 5บวกกันธาตุไฟ1 7บวกกันเนี่ยค่ะจึงครบศาสตร์นะคะครบ ตามหลักเกณฑ์ ดินน้ำลมไฟครบมีพุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยที่ไม่ต้องปลุกเสกเชื่อกันว่านะคะมีความคมขลังป้องกันภูตผีปีศาจมีความคงกระพันมีเมตตามหานิยม เยอะแยะมากมายเลยนะคะพุทธคุณขององค์พญาครุฑค่ะด้วยรูปลักษณ์ขององค์พญาครุฑเหยียดขาตรงพร้อมที่จะโฉบเฉี่ยวนะคะกางปีกบินค่ะ แล้วธาตุลมนะคะเหรียญกลมธาตุลมส่งให้พญาครุฑมีอิทธิฤทธิ์ยิ่งขึ้น ค่ะ ภูตผีปีศาจงูเงี้ยวเขี้ยวขออสรพิษไม่กล้าเข้าใกล้ไม่กล้าก้ำกายเพราะเกรงกลัวตบะบารมีต่อองค์พญาครุฑเป็นที่สุด นะคะมีความเชื่อกันค่ะพกติดตัวไปไหนมาไหนจะมีโชคลาภนะคะ เดินทางคลาดแคล้วปลอดภัยเจรจาการค้านะคะตกลงธุรกิจ พกเหรียญครุฑไปนะคะก็จะเป็น สำเร็จทุกอย่างอะค่ะ เป็นสื่อนำแห่งความเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งมั่นคงนะคะทุกสิ่งอย่างดีหมดเลยนะคะองค์พญาครุฑค่ะเชื่อกันอย่างนั้นนะคะทุกคน พกติดตัวค่ะนิยมพกติดตัวไปนั่นก็พกนะคะทุกคนค่ะขอบคุณที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ